ในคืนเดือนมืดที่เงียบสงัดมีบ้านร้างหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าช้าลมพัดเบาๆส่งเสียงกระซิบที่น่ากลัวไปทั่ว เสียงนั้นมักจะดังแว่วว่าแม่ แม่เป็นเสียงเด็กเล็กดังมาจากภายในบ้าน ปินเป็นหญิงไม่ลูกตายที่อาศัยอยู่บริเวณไม่ไกลจากบ้านร้างหลังนั้นค่ำคืนหนึ่งขณะที่ปิ่นกลับบ้านจากการทำงานล่าช้า ด้วยความเหนื่อยล้าง่วงนอน และยังมีอารมณ์รู้สึกหดหู่ภายในใจที่เสียลูกไปในระหว่างที่เธอเดินผ่านป่าช้า เนื่องจากเป็นทางผ่านไปบ้านของเธอเธอได้ยินเสียงเหมือนเสียงลูกสาวของเธอเรียกเธอดังมาจากบ้านร้างหลังนั้นเธอ จึงเดินตามเสียงนั้นไป ทันใดนั้นประตูบ้านถูกเปิดออกเองอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงลมวิววิวปิ่นหันไปมอง และเห็นภาพของเด็กหญิงในชุดขาวยืนอยู่กลางลานบ้าน แต่ดวงตาของเด็กนั้นเป็นเพียงหลุมดำที่กลืนกินแสง แล้วพูดว่า แม่ทำไมแม่ไม่มาหาฉัน ปิ่นรู้สึกหนาวสั่นไปทั่วร่างขณะที่เด็กสาวค่อยๆก้าวเข้ามาหาเธอเสียงของเด็กนั้นโหยหวนร้องให้เบาๆปิ่นกลัวมาก แต่เธอพยายามยิ้มให้ข่มความกลัว และเด็กหญิงได้ยิ้มตอบอย่างหวาน แต่รอยยิ้มนั้นกลับเป็นรอยเลือดที่ไหลออกจากปากและดวงตาของเธอ ในพริบตาเด็กหญิงหายตัวไป และเสียงของเด็กคนนั้นก็ดังขึ้นแม่แม่ ดังขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางความมืดปิ่นต้องเผชิญกับความสยองขวัญทั้งตลอดคืน